สวัสดีครับ ผมเต้ยพงศกรเมตตาริกานนท์นะครับ วันนี้เราจะมารำลึกถึงประวัติบุคคลสำคัญกับรายการฉันจะไปอนุสาวรีย์วันนี้เราจะไปกันที่สถาบันดนตรีกัลยาณิวัฒนา เพื่อไปสืบค้นพระประวัติของสมเด็จพระเจ้าพี่นางเธอเจ้าฟ้ากัลยาณิวัฒนากรมหลวงนราธิวาสราชนครินทร์พระเชษฐภคินีของในหลวงของคนไทยสองพระองค์ นั่นก็คือรัชกาลที่ 8 และรัชกาลที่ 9 ครับ ตอนนี้น้องสนุกรออยู่ที่สถาบันดนตรีกัลยาณิวัฒนาแล้วครับ
สวัสดีค่ะพี่เต้ยและตอนนี้นะคะ สนุกยังอยู่ย่านบางยี่ขันค่ะ และสถาบันดนตรีกัลยาณิวัฒนาแห่งนี้
ด้านหน้าอาคารคีตราชนครินทร์มีพระอนุสาวรีย์สมเด็จพระเจ้าพี่นางเธอ เจ้าฟ้ากัลยาณิวัฒนา กรมหลวงนราธิวาสราชนครินทร์ประดิษฐานอยู่ในลักษณะประทับนั่ง หล่อด้วยสำริดรมดำ ขนาด2 เท่าของพระองค์จริง ทำพิธีเปิดเมื่อวันที่ 27 ธันวาคม 2559 ค่ะ
และทำไมพระอนุสาวรีย์ถึงได้มาประดิษฐานณที่แห่งนี้มีที่มาค่ะ แต่ก่อนอื่นเราต้องไปหาผู้ที่สามารถให้คำตอบเราได้ซะก่อน ตามสนุกมาเลยค่ะ
ตอนนี้นะคะ สนุกอยู่กับอาจารย์ดรคมสันดิลกคุณานันท์ค่ะ คณบดีสำนักวิชาดุริยางคศาสตร์ สถาบันดนตรีกัลยาณิวัฒนาค่ะ สวัสดีค่ะอาจารย์
สวัสดีครับ
อยากจะทราบว่าสถาบันดนตรีกัลยาณิวัฒนาแห่งนี้ค่ะ มีความสำคัญเกี่ยวกับพระองค์ท่านยังไงบ้างคะ
ครับก็จริงๆสถาบันดนตรีกัลยาณิวัฒนานะครับก็เป็นหนึ่งในโครงการที่ถูกจัดตั้งขึ้นโดยกระทรวงวัฒนธรรมเมื่อหลายปีมาแล้วโดยคุณหญิงไขศรีเสียรุณ
อ๋อ
นะครับเพราะว่าแล้วก็ตอนนั้นเนี่ยถ้าคุณหญิงไขศรีมองว่าสมเด็จพระพี่นางเธอเจ้าฟ้ากัลยาณิวัฒนาเนี่ยท่านทรงสนับสนุนนักดนตรีคลาสสิกในไทยมาตลอดนะครับแล้วก็อยากให้มีมาตรฐานสูงในเทียบเท่าระดับนานาชาตินะครับ
อืม
ก็ทางกระทรวงวัฒนธรรมเนี่ยจัดสร้างสถาบันดนตรีขึ้นมานะครับแล้วเมื่อทำโครงการเสร็จสิ้นก็เลยขอพระราชทานนามพระองค์ท่านก็ทรงพระกรุณาพระราชทานนามให้ว่าเป็นสถาบันดนตรีกัลยาณิวัฒนานะครับโดยจุดมุ่งหมายของสถาบันเราเนี่ยเราต้องการพัฒนานักดนตรีคลาสสิกเยาวชนให้มีคุณภาพเทียบเท่าระดับนานาชาติแล้วก็ยังเป็นคนที่เก่งดีมีคุณค่าเข้าใจสังคมและรู้รอบแล้วก็ไปได้กับสังคมในปัจจุบันนะครับด้วยเหตุนี้เนี่ยเราก็เลยมีปรัชญาที่ชื่อว่าดนตรีแห่งชีวิตดนตรีแห่งแผ่นดินครับผม
และทราบมาว่าที่ตั้งของสถาบันแห่งนี้เนี่ยก็มีประวัติที่น่าสนใจเหมือนกันใช่ไหมคะอาจารย์
ใช่ครับจริงๆพื้นที่บริเวณนี้ก็คือโรงงานสุราบางยี่ขันใช่ไหมครับเป็นอดีตโรงงานสุราบางยี่ขันเก่านะครับแล้วก็ พอโรงงานย้ายไปเนี่ยพื้นที่นี้ก็ไม่ได้ถูกใช้งานนะครับจริงๆอาคารที่เราอยู่กันตรงเนี้ยนะครับอาคารคีตาราชนครินทร์เนี่ยเป็นเขาเรียกว่าเป็นคล้ายๆเป็น head office เก่าของโรงงานสุราบางยี่ขันนะครับแล้วพอตอนที่สถาบันเนี่ยเราทำการโครงการจัดตั้งเสร็จสิ้นเราก็หาที่ว่าเอ๊ะเราจะมาอยู่ที่ไหนกันดีใช่ไหมฮะเราก็ได้พื้นที่ตรงนี้มานะครับแล้วพื้นที่ตรงนี้จริงๆแล้วเนี่ยอาคารนี้เป็นอาคารอนุรักษ์ดูแลโดยกรมศิลปากรนะครับสมเด็จพระกนิษฐาธิราชเจ้ากรมสมเด็จพระเทพรัตนราชสุดาสยามบรมราชกุมารีท่านก็เลยขอให้กรมศิลปากรเนี่ยช่วยบูรณะอาคารนี้เพื่อให้สถาบันดนตรีกัลยาณิวัฒนาเนี่ยเอาไปใช้ในกิจกรรมเรื่องการเรียนการสอนการประชุมหรือเหตุอื่นๆที่เกี่ยวข้องครับ ครับก็อย่างในห้องสมุดนี้นะฮะเราก็จะมีหนังสือของที่เกี่ยวกับพระองค์ท่านนะครับและหนังสือที่ท่านทรงพระนิพนธ์ไว้อย่างเช่นหนังสือเล่มนี้นะครับเป็นหนังสือชื่อว่าเจ้านายเล็กๆยุวกษัตริย์นะครับเป็นหนังสือที่ท่านพูดถึงร.8 และร.9 สมัยท่านยังทรงพระเยาว์จนถึงและช่วงที่ท่านเติบโตขึ้นมานะครับแล้วก็จริงๆแล้วยังมีหนังสือดีๆอีก2เล่มนะครับที่ท่านทรงนิพนธ์ไว้อย่างเช่นเวลาเป็นของมีค่านะครับก็ตามชื่อเลยครับเวลาของมีค่ามันประโยชน์อย่างไรครับและอีกเล่มหนึ่งนะครับก็คือหนังสือชื่อว่าแม่เล่าให้ฟังนะครับเป็นหนังสือของพระประวัติของสมเด็จพระศรีนครินทราพระบรมราชชนนีสมัยที่ท่านยังทรง เด็กนะครับผมแนะนำทั้ง3เล่มเลยนะครับถ้ามีโอกาสนะครับอยากแนะนำให้ลองอ่านดูเป็นหนังสือที่ดีมากเลยครับผม
หนังสือแต่ละเล่มเนี่ยมีความน่าสนใจมากๆเลยนะคะอาจารย์ วันนี้ต้องขอขอบคุณอาจารย์ดรคมสันมากๆเลยค่ะ ที่พาเยี่ยมชมสถาบัน และก็นำเอาข้อมูลที่น่าสนใจมาให้เราฟังในวันนี้ค่ะ ขอบคุณค่ะ
ยินดีครับขอบคุณมากครับ
พระองค์ยังทรงสนพระทัยในศาสตร์ด้านวิทยาศาสตร์ พระองค์ทรงเป็นองค์อุปถัมภ์ จัดส่งเยาวชนไทยไปร่วมการแข่งขันโอลิมปิกวิชาการตั้งแต่ปีพุทธศักราช 2532 จนถึงปัจจุบันด้วยครับ ส่วนครั้งหน้าเราจะไปที่อนุสาวรีย์แห่งไหน มาติดตามกันได้ที่ฉันจะไปอนุสาวรีย์ทาง YouTube และ Facebook iwillgotomonument ช่องนี้เลยนะครับ ดูแล้วชอบกด Subscribe แล้วกดกระดิ่งแจ้งเตือนได้เลยครับ จะกดไลค์หรือคอมเมนต์พูดคุยกับพวกเราด้วยยิ่งดีเลยครับ วันนี้ต้องขอลาไปก่อน สวัสดีครับ
สนับสนุนโดยกองทุนพัฒนาสื่อปลอดภัยและสร้างสรรค์